ชาวเน็ตเดาสาเหตุ หมูพิมพกา หลังอัลฟอลโล่ไอจีใบเฟิร์นพิมชนก เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตต่างฮือฮา เมื่อเหล่าชาวโซเชียลต่างสงสัยว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อตัวแม่รุ่นใหญ่อย่าง หมูพิมพกา อันฟอลโล่ใบเฟิร์นพิมชนก โดยเพจดังก็ได้โพสต์ทิ้งปริศนาไว้ว่า สาเหตุที่แม่หมูอันฟอนใบเฟิร์น เพราะเขาอยากได้กูเป็นลูกสะใภ้ค่ะ โจ้บกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีพิมเมียนายณภัทรในขณะที่ทางด้าน ใบเฟิร์นพิมชนก ได้เคลื่อนไหวล่าสุดหลัง หมูพิมพกา อัลฟอลโล่ไอจี โดยใบเฟิร์นพิมพชนก นั้นก็ได้โพสต์ภาพคู่แฟนหนุ่ม นายณภัทรด้วยแคปชั่นที่สุดหวานฉ่ำ ระบุข้อความว่า ครูขามีคนดึงเปียหนูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบคุณชาวขอนแก่นนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอบอุ่นฝุดๆซึ่ง นายณภัทร นั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีเป็นอีโมจิทำนิ้วมือโอเคอีกด้วย ซึ่งนับว่าสัญญาณรักของทั้งคู่นั้นยังดีอยู่ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดความเห็น หลังชาวเน็ตเดาสาเหตุ หมูพิมพกา อัลฟอลโล่ไอจีแฟนลูกชาย ใบเฟิร์นพิมชนก โดยชาวเน็ตส่วนมากต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่า น้อยใจลูกเหวงลูกชายไหมคะ ช่วงนี้ลูกชายคลั่งรักมากหรือลูกชายติดแฟนจนลืมแม่ ห่วงลูกชายอะเปล่า ตอนนี้คลั่งรักมาก ห่วงลูกแน่ๆอารมณ์แบบพอเป็นแฟนแฟนสำคัญกว่าแม่ไรงี้ เดาเอาห้าสิบห้าอาจจะมือลั่นไปโดนก็ได้ค่ะ รอฟังแม่นะอย่าเพิ่งโยงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกราบ งานนี้เรื่องราวจริงเท็จจะเป็นอย่างไร ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้ง